สวัสดีฮะหลานหลานคลิปนี้ลุงจะมารีวิวสเปคคอมพิวเตอร์ที่ลุงใช้ในการสตรีมเกมกันนะครับ บอกก่อนเลยว่าราคาที่ระบุในคลิปเป็นราคาปัจจุบันนะเดือนพฤษภาคม 2564 นะ เริ่มกันที่ตัว CPU ลุงใช้ Intel Core i3 Gen 9 สตรีมเกมที่มีความละเอียดสูงได้ดีมากกว่า HD ถึง 4 เท่าราคาอยู่ที่ 2,450 ถึง 3,840 บาทหลานหลานจัดสเปคก็สำรวจราคาให้ดีก่อนตัดสินใจซื้อกันนะครับ เมนบอร์ดเป็นของ ASRock รุ่น X310CM HDVM2 รองรับหน่วยความจำ DDR4 การใช้งานทนทานในราคา 1,860 บาท การ์ดจอของ Gigabyte รุ่น GTX 1650 ตัวนี้ระบายความร้อนได้ดีราคาอยู่ที่ 5,112 บาท แรมเป็นของ Kingston 8 GB DDR4 เป็นตัวเบสิกตามท้องตลาดสนนราคาที่ 1,000 บาทสิวๆไป SSD ยี่ห้อ WD Model USN 550 NVM SSD ความจุ 250 GB NVM ทำงานความเร็วได้มากกว่า SATA ถึง 4 เท่าเหมาะกับการเล่นเกมแบบไหลลื่นราคาอยู่ที่ 1,390 บาท Power Supply ยี่ห้อ Aerocool รุ่น Super B 600 วัตต์ Power Factor Correction Mainboard Connector 20+4 Pin CPU Connector 4+4 Pin PCIe X Connector 6+2 Pin ราคา 750 บาท คีย์บอร์ดยี่ห้อ Novo Wakan รุ่น NK030 คีย์บอร์ดมีแสงพื้นหลังปุ่มฟังก์ชันเพื่อปรับความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลจากแป้นพิมพ์ไปยังเครื่อง PC ที่สำคัญมีเสียงคีย์บอร์ดกิ๊กกิ๊กลุงชอบ ราคาเบาๆที่ 490 บาท เมาส์ตัวไฮไลท์ยิงหัว Logitech G Pro ด้วยเซ็นเซอร์ Hero 16K เป็นเซ็นเซอร์สำหรับการเล่นเกมที่แม่นยำที่สุดในราคา 1,700 บาท เว็บแคมยี่ห้อ Oker รุ่น XD816S ความละเอียด 1080p ลดเสียงรบกวนขณะใช้งานเพื่อการติดต่อที่ชัดเจน ภาพโฟกัสแบบแมนนวลให้คุณสามารถหมุนเลนส์ได้อย่างอิสระ เพิ่มเติมฝาปิดเลนส์ด้วยยางป้องกันฝุ่น ให้ฐานมัลติฟังก์ชันสามารถหนีบกับคอมพิวเตอร์ได้ เกลียวเสียบกับขาตั้งกล้องหรือวางจอภาพบนโต๊ะเพื่อตอบสนองความต้องการในการใช้งานที่แตกต่างกันได้ ราคาเพียง 890 บาท หน้าจอก็ไม่ได้เลือกอะไรมากเจออันไหนชัดก็เลือกมาเลยได้ของ Acer 19.5 นิ้วราคา 2,200 บาท ขอบคุณสำหรับการรับชม